วันนี้เราจะมาเปิดแพ็คฟีเจอร์นะครับล่ามันทุกตัวเลยครับผมจัดไปลุยกันแล้วกันครับไป ลุย มาเพียงสาธุ โอ้โห เพียงเลยอ่ะขอโดมาโดมาหน่อย โดมาหน่อยอังกฤษมา อังกฤษมา อังกฤษแล้ว อังกฤษแล้ว สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mutis Channel วันนี้เราจะมาเปิดแพ็คฟีเจอร์นะครับล่ามันทุกตัวเลยครับผมจัดไปลุย <laughs> โทษทีโอ้ยอย่าเซลเยอะเขินไม่ทันแล้วไปครับลุยนะไม่ต้องพูดมากครับผมตัวแรกสุดครับทรายเลยแล้วกันครับไป ลุย ขอแบบตัวดีๆแล้วกันนะฮะตัวแรกสุดครับ เท้าซ้ายว่ะเฮ้ยฮาแลนด์มะเนี่ย เบอร์23ใช่ฮาแลนด์มะ ฮาแลนด์ดิ ตัวแรกสุดครับฮาแลนด์ครับผม แจ๋วเลยครับฮาแลนด์ครับนี่มาแล้วไปผมขอวันนี้ดวงดีเธอสาธุเพียง ไป เพียงไปขอไม่ซ้ำไม่ใช่ฮาแลนด์พอ เล่นมาแล้วกี่ปีเล่นมาแล้ว2 ปีกว่าๆผมไปลุย ช่วยลุ้นหน่อยเท้าขวา ขอเป็นอาโน อาโนป่ะ แจ๋ว ยังไม่มีตัวนี้ อาโน ID ผมก็ยังไม่ได้นะครับอาโนนะครับก็ยังขาดอยู่นะฮะอาโน แจ๋วเลยเอามาเสริมทัพพอดีเลยขาดแบ็คขวาพอดีครับอาโนฮะตัวนี้ช่วยลุ้นช่วยเชียร์กันด้วยนะฮะ ไปต่อไปฮะ ขอเป็นพี่โดแล้วกัน เดี๋ยวดูก่อนลงอะไร ลงอะไรอ่ะต้องดูว่าลงอะไรอังกฤษปะอิตาลีวะอิตาลีมีใครอ่ะ อิตาลีเท้าซ้ายวลาโฮวิชปะ ใช่ไหมวลาโฮวิชใช่ปะอาโนตัน98ใช่ครับ อาโนตัน98วลาโฮวิชปะตัวนี้ ใช่ไหมเหรอเหมือนจะใช่นะ แจ๋วครับวลาโฮวิชครับตัน99ตัวนี้ มาแล้วยังไม่ซ้ำเลยตอนนี้ เทนไม่มีสไตล์ไม่มีสไตล์ปกติมันจะเป็นนี่ปะแบ็คขวาปะ offensive full back ใช่ไหมต่อไปขอเป็นโรนัลโดแล้วกันนะ ขอไม่ซ้ำโรนัลโดมาเพียงสาธุ อู้หู ขอดูก่อนลงอะไร สเปนเฮ้ยสเปนยังไม่มี สเปนยังไม่มีเท้าขวา เฮ้ย อาซูฟาติปะเบอร์10ใช่ไหมฟาติปะเบอร์10โอ้เหมือนจะใช่ปะฟาติ เอาแล้วฟาติว่ะเบอร์10แจ๋ว แจ๋วเลยแจ๋วเลยเอซูฟาติครับผมมาแล้วยังไม่ซ้ำ ล็อกไว้ก่อนบอกเลยว่าใครแบบยังไม่มีอ่ะควรล่าจริง ไม่ซ้ำไม่ซ้ำจบสกอร์ดีกว่าทุกร่างเลยใช่ไหมฟาติเออแจ๋วเลย ได้ไปแล้วต่อไปเอาใครดี ไม่รู้อะทีมโดหนึ่งทีสองทีสามทีดูข้างหลังหน่อยปึ๊บปึ๊บเผื่อจะได้โดนะรีวิวทีมที่ใช้หน่อยได้เลยเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับ แต่เสียดายอย่างหนึ่งอะดิผมไม่มีโค้ดอัพเลยว่ะ <laughs> โค้ดหมดเกลี้ยงเลยอ่ะขอโดมาโดมาหน่อย โดมาหน่อยอังกฤษมา อังกฤษมาเอออังกฤษแล้ว อังกฤษแล้ว เท้าขวา แมนยูโอ้เบอร์25ซานโชครับผม อ้าวเกือบได้โดอ่ะเกือบได้โดยังโอเคยังโอเค จัดไปจัดไปครับผม เออมาแล้วซานโชยังไม่มี ขอให้ครบเลยแบบ ไม่ต้องถึง 3,000 4,000 ทองเนี่ยขอ 2,000 ทองได้ครบทุกตัว ก็เติม95เต็มถังอะครับ แต่ว่าผ่อนบัตรเครดิตเอานะ <laughs> ไปผมลงอะไรมาลุ้นกัน เฮ้ยอังกฤษอีกแล้วอ่ะ อังกฤษอีกแล้ว เท้าขวาโรนโดโรนโดโรนโด เออมาแล้วโรนโด ยังไม่ซ้ำ ก็มาดิฮุกฮุกจัดไปครับผมคริสเตียโนโรนัลโด โอเคลุยต่อขอไม่ซ้ำขอไม่ซ้ำอะไรก็ได้ขอไม่ซ้ำเมื่อกี้โดมาแล้วต่อไปเมสซี่ เมสซี่มาเออเดี๋ยวดูข้างเมสซี่หน่อยชึบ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 ไปผมชึบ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 สไตล์เป็น creative playmaker นะเมสซี่นะครับเมื่อกี้โดตัดร้อยนะโดตัดร้อย โอเคปั๊บ1 2 3ไปผมลุย ขอลง สเปน ฝรั่งเศสเออสเปนสเปนสเปนได้อยู่ เบอร์10เฮ้ยซ้ำมะเนี่ย เอ้ย16 16ไม่ซ้ำตัวนี้ไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำไม่ซ้ำเอาฝากทุกคน1ไลค์1หัวใจ1กระจายข่าวเลยทุกคนตอนนี้ 1,000 คนดูเป็นที่เรียบร้อยขอบคุณมากครับผม โอ้โหตอนนี้400จาก500หัวใจ24แชร์ฝากคนละ1แชร์ด้วยเด้อเป็นเปดีนะครับยังไม่มีครับผมล็อกไปเลยฮะเรียบร้อย ยังไม่ซ้ำยังไม่ซ้ำไม่ใช่เหรอยังไม่ซ้ำไม่ซ้ำเออ ปัญหาเลยครับ <laughs> โค้ดอัพหมดต่อไปเอาใครดีเมสซี่ต่อเมสซี่ต่อ เมสซี่ต้องมาแล้วเพื่อนขอเถอะเมสซี่วันนี้จัดไป creative playmaker ลุย เลโอเนลเมสซี่มาฟับ ต้องลงอะไรเมสซี่ต้องลงอะไรครับ ฝรั่งเศสปะ เอ้ามันลงอันใหญ่ปะอย่าบอกนะฮาแลนด์ เฮ้ยไม่ใช่เบอร์9ครับ โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับผม ยังไม่ซ้ำเอาแล้ว โอ้โหวันนี้ทำบุญมาครับไม่ซ้ำเลยครับตอนนี้
Wow.
เลื่อนมาดูข้างล่างบ้างครับเปิดข้างนอกมาชึบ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 ของเมสซี่เมื่อกี้เลวานมาแล้วไปต้องตามเมสซี่หน่อยปึ๊บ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  ขอเมสซี่เนมาฟันไดเออฟันไดก็อยากได้ ไปเพียง เฮ้ยฝรั่งเศสเมสซี่ เมสซี่ดิ มาดิ มาดิ <laughs> ยังไม่ซ้ำโอ้โหเอ้ยเนย์มาร์ว่ะไม่ใช่เมสซี่ โอ้เนย์มาร์ นึกว่าเมสซี่โถเอ้ยเนย์มาร์เฮ้ยก็ยังดี ยังไม่ซ้ำต่อผม มาแบบไม่หยุดยั้งครับเหลือ 1,700 ทอง เมื่อกี้ได้แล้วโรนัลโดได้แล้วเมสซี่ได้แล้วเลวันได้แล้วเนย์มาร์ได้เฮ้ยโอ้โหสี่ตัวแรกได้หมดแล้วแต่ว่าสุดเหลือแค่เอ็มบัปเป้ตัวเดียวครับฮาแลนด์ได้แล้วโอเคขาดเอ็มบัปเป้ครับตอนนี้ขอลงฝรั่งเศสอีกเป็นเอ็มบัปเป้ไม่ก็เมสซี่1 2 3เอ็มบัปเป้ก็ได้เมสซี่ก็ได้เฮ้ยแถวบนขาด2มาเมสซี่ยังไม่ได้ โอ้ยลงอะไรอ่ะทีมอะไรอ่ะ โอซิลป่ะตัวนี้เหมือนจะใช่นะ ไอดีผมเองยังไม่ซ้ำกับ10 ตัว เฮ้ย ยิ่งกว่าถูกหวย เอาแล้ว10 ตัวยังไม่ซ้ำครับผมตอนนี้ลุยต่อ เมื่อกี้ได้โอซิลแล้ว โอซิลแล้วโอเคขอต่อไปขอฟันไดต่อไปขอฟันไดนะ ฟันไดผมยังไม่มีในแพ็คเลยในไอดีเลยครับมีแต่ตัวล่างที่เป็น carry over กับตัวที่เป็นแบบ best player ธรรมดาเนี่ยฟันไดยังไม่เคยได้ feature เลยวันนี้แหละต้องได้แล้วฟันไดผมมีที่อัพฟันไดแต่ไม่มีฟันไดโอเคพร้อมลุยครับผม1 2 3ไปครับผม1 2 3ไป มา ขอ ไม่ซ้ำ สเปนว่ะอมันด้าก็ได้อมันด้าตอนนี้โอ้โหผมว่าซ้ำแน่เลยอันนี้ อู้ซ้ำแล้วหนึ่ง โอ้ยไอดีหลักนี่ไงอันนี้แหละไอดีหลักครับผม หลอดเมสซี่หลอดเมสซี่อยากได้แต่มันแข็งนี่ผมลบทิ้งเลยนะถ้าซ้ำ เป็นดีมีแล้วลบทิ้งครับผมมีใครอยากได้ไหมจะส่งไปให้ ไปมีอีก 1,500 ทองนะครับ ตอนนี้ขอฟันไนท์ก่อน1 2 3 4 5 ใส่5 วิ1ทอง5ใส่5 1 2 3 4 5ไปครับผม1 2 3 4 5ไป อังกฤษ อังกฤษ ไม่ซ้ำอังกฤษไม่ซ้ำอังกฤษก่อน ไม่ซ้ำ โอ้ซ้ำแล้วอย่างนี้ โอ้โหพอซ้ำก็ซ้ำรัวเลยโรนัลโดอีกแล้วครับผม โอ้พี่โดของเรานะฮะ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเผื่อไปอัพได้ โอ้คริสเตียโนโรนัลโดฮะ มาผม Fan' Choice โอ้พี่โดมาซ้ำสองขอฟันไนท์เถอะ ฟันไนท์มาฟันไนท์ ชึบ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 ดูพลังฟันไนท์ปึ๊บปึ๊บดู skill ฟันไนท์บิวอัพครับผมแล้วก็กดเลยแล้วกันครับไป ชึบ1 2 3 4 5ไปครับผม อังกฤษ <laughs> อังกฤษ เอ้าสเปนเฮ้ยยังดี มีตัวไม่ซ้ำเยอะสเปน อย่าบอกนะซ้ำอีกแล้ว โอ้ บอกแล้วลบทิ้งมันก็มาอีก ไม่เงย2ตัวแล้ว <laughs> 2ตัวนะครับเอดีนะโอ้โหเก็บไว้เก็บไว้ไว้อัพก็ได้ไปดีเอาไงดีอะ ไปต่อไหมทุกคนกาวี่ไม่ได้ครับอาดาม่าไม่ได้โทมิยาสึไม่ได้โอซิลได้แล้ว โอเอสไม่เอา <laughs> ไปดีไม่เอาอโซติไม่เอา ไป1 2 3ไปครับผม มาขอแบบไม่ซ้ำขอแบบไม่ซ้ำ สเปนขอไม่ซ้ำ ซ้ำมาเนี่ยฟาติแน่เลยว่ะ เฮ้ยไม่ซ้ำเบอร์8อะไรครับเป็นอาเวสครับผม ไม่ซ้ำไม่ซ้ำตัวนี้โอเคแจ๋วแจ๋ว <laughs> จัดไปครับ แดเนียลอาเวสนะครับ เอาหน่อย ต่อ ไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำ ต่อไปขอเป็นนี่แหละอาดาม่านะครับอาดาม่า อาเวสนะฮะเมื่อกี้ได้อาเวสมาสู้ๆครับขอบคุณมากทุกคนขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะตอนนี้35แชร์กับ600หัวใจแล้วขอบคุณมากครับ กาวี่ อาดาม่านะครับ2ตัวนี้ตัวไหนก็ได้ไปสเปนอีกทีนึง สเปนอีกทีนึง มา สเปนเฮ้ยอังกฤษว่ะ ฟานไดโอ้โหซานโชอีกแล้ว ซ้ำแล้วตอนนี้โอ้โหเป็นเอ้ยไม่ใช่แรดฟอร์ด นึกว่าซานโชไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำ โอเคล็อกไว้ก่อน ไม่ซ้ำไม่ซ้ำโอเครัวๆรัวๆต่อ ตอนนี้เหลืออีก 1,100 ทองครับผม โอเคลุยต่อครับผม Fan' Choice Fan' Choice ลงได้แล้วเมสซี่ไม่ได้ กดตัวที่ได้แล้วกันนี่มาได้แล้ว หาได้แล้ว อาโนได้แล้วซานโชได้แล้วและชี่ได้แล้วลาหุยได้แล้ว โอเคกดเลยครับ1 2 3ไป ไปเอาทุกตัว ยกในแพ็คนี้เอาทุกตัวเลยครับ เฮ้ยอิตาลีไม่ซ้ำแน่เลยว่ะ อ้าวมาแล้วตัวที่อยากได้ครับซานิโอโล มาดิซานิโอโลครับผมจัดไป ยังไม่มีตัวนี้ยังไม่มี เดี๋ยวมา ครับผม จานตาบอดสียังไง ซานิโอโรผมยังไม่มีตัวนี้จากโรม่านะครับผมโคตรชอบเลยครับตัวนี้ ชอบตั้งแต่ 2020 แล้วพอมา 2021 นี่เปิดไม่ได้นะครับก็เลยไม่ได้ใช้เลยดีครับพี่ก้า <laughs> ผมยังไม่ได้เลยครับ สูตรผมใช้ได้จริงสวัสดีครับกินข้าวยังครับยังไม่ได้กินเลยนะแต่ยัง
ยังบุญเพลินสมสกุลมาม่าเดือนนี้สวัสดีครับกินข้าวยังครับ
ดูเนี้ย เมื่อกี้ตัวนี้ซานิโอโรได้แล้วไปดีได้แล้วนี่ได้แล้วเฮ้ยเหลืออีกนิดเดียวนี่ที่ยังไม่ได้อะเฮ้ยเหลือไม่เยอะแล้วเดี๋ยวฟันได เมสซี่เอ็มบัปเป้แค่นี้เองอะแล้วก็ข้างล่างก็เป็นโทมิยาสึ อาดาม่านะครับแล้วก็กาวี่มีแค่นี้ครับที่ยังไม่ได้เฮ้ยต้องได้ครบแล้วเนี่ยเอาแล้วเหลือ1,000ทองจะครบหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันครับ ไปเลยฮะ ชึบ ชึบกดแบบไม่ต้องลุ้นมากครับ ดิจิโน่ด้วยครับ ฟันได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 มาดิฟันได ใกล้แล้วใกล้เป็นจริงแล้วฝันเราเอาเลยครับฟันไดครับผม โอ้โห นึกว่าไม่ได้ครับได้แล้วฟันไนสวย เพราะว่าซาร่าผมมีร่างฟีเจอร์ธรรมดาได้ไหม มีแล้วเคยมีแล้วครับร่างฟีเจอร์ต่อไปขอเป็น เมสซี่แล้วกัน เมสซี่ยังไม่ได้ครับขอเมสซี่นะขอได้ขอโดน10,000นอกจากพี่ยามได้ไหมครับ วันนี้พี่บอสครับผมเกียร์จิตเพย์เมเกอร์ลุย 1 2 3ไป โอ้โหไปเถอะ ขอ ฝรั่งเศสเอาเลยครับเมสซี่เอ็มบัปเป้ เอาเลยครับเมสซี่ป่ะ เมสซี่ครับผม จัดไปเรโนเมสซี่ มาว่ะ เอาแล้วเมสซี่มาว่ะทุกคนแจ๋วเลย มาผมเปิดฟีเจอร์ต่อนะตอนนี้เราจะกดตัวที่เรายังไม่ได้แล้วกันนะมีใครบ้างอะ ไป เปิดแบบมั่วๆมันจะได้ตัวไม่ดีครับตัวสุดท้ายมา ขอเป็นกาวี่ สเปน สเปนสเปน เอาฝรั่งเศสลุ้นเอ็มบัปเป้แล้วกันบัปเป้ จะครบแล้ว จะครบแล้วครับ 2,000 ทองเรา มาดิ ไม่ซ้ำครับผมเอ็มบัปเป้ฮะ ใกล้แล้วอีกนิดเดียวความฝันของเราฮะใกล้เป็นจริงแล้วจะครบแล้วเหลือ700ทองครับผม ตัวเดี๋ยวเช็คแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้แถวบนเรากวาดเรียบแล้วนะโอเคฮะลุยเลยนะ ขอตัวสุดท้าย มา เพียงไม่ซ้ำ ขอไม่ซ้ำขอไม่ซ้ำ เฮ้ยโอ้โหอิตาลีอ่ะ โอ้ซานิโร่ซ้ำ โอ้ซ้ำครับผมเอากาวี่ก่อนเลยอยากได้กาวี่ก่อนกาวี่ ซาร่าไม่เป็นไร กาวี่โทมิยาสึนะฮะ ซานิโร่ซ้ำอ่ะไม่เป็นไรเก็บไว้อัพเก็บไว้อัพได้ซานิโร่แจ๋ว ลุ้นกันครับ ต่อไปขอกดตัวที่ยังไม่ได้แล้วกันมีใครบ้างซาร่านะครับยังไม่ได้โอเคแล้วก็โทมิยาสึนะฮะโทมิยาสึแล้วก็อาดาม่านะครับชอบเรียกผิดตลอดกาวี่นะฮะเหลือแค่นี้เลย4ตัวกับอีก600ทองครับถ้าออกหมดถือว่ามือทองจัดๆและนี่คือ ตัวที่ยังไม่ได้ครับผมไป มือทองมา นิ้วทอง <laughs> เฮ้ยอังกฤษไม่ใช่แล้ว เฮ้ยซาร่าเอ้าโอ้โหโรนลโด ซ้ำว่ะพี่โดมาอีกแล้วเรียบฮะ โอ้ยขาดซาร่าโอ้ลงโดเฉย ซ้ำไป เอาอ่ะกองแช่งมาแล้วกองแช่งเริ่มมา โด2ตัวแล้วใช่ครับ ซ้ำโด3ครั้งเอ้ยผมใช่ไหมผมซ้ำโด3ครั้งแล้วโอเคกาวีมา ไปลุย ไม่ซ้ำสเปนสเปน สเปน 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 ไม่ซ้ำ โอ้ยมาอีกแล้วเปดี โอ้โหทำไมเนี่ยโอ้โหสั่นลงสเปนครับ เสียดายเลย เปดีครับผมตัวนี้โอ้โหมาอีกแล้ว ไม่เป็นไรลุยต่อฮะ ต่อไป Fan' Choice ต่อนะครับ กดทุกตัวเลย กดทุกตัวยกเว้นตัวที่ยังไม่ได้โอเคกดทุกตัวยกเว้นตัวที่ยังไม่ได้ซาร่ายังไม่ได้ อาโนซานโช มาร์คฟอร์ด วาราโฮวิดนะครับได้แล้วซานเนโลได้แล้วตัวนี้โซติได้แล้วเปดีได้แล้วเหลือ4แล้วเท่าไหร่4ตัวเรเวสโอซิลและไปเลยแล้วกันครับ ฟับ1 2 3ไป1 2 3ไป มาหน่อย สเปนอังกฤษซาร่า มาดิ โมฮัมเหม็ดซาร่ามาแล้ว ไม่ซ้ำไม่ซ้ำเหลืออีก3เหลืออีก3ตัว จิ้มตัวที่ยังไม่ได้เลยกันตอนนี้เหลือ3ตัวสุดท้ายนะที่ไม่ได้ครับโทมิยาสึนะฮะแล้วก็ อาดาม่านะครับกาวี่นะเหลือแค่นี้เลยครับ3ตัวอีก3ตัวทองมันจะได้หรือเปล่าตัวละทองเนี่ยห้ามซ้ำเลยตอนนี้ต้องลงอังกฤษนี่อังกฤษได้อังกฤษได้สเปนได้อังกฤษลงโทมิยาสึนะฮะแล้วก็สเปนบาซ่า2ตัวโอเคจัดไปแค่นี้เลยนะ1 2 3ไป สเปนอังกฤษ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  สเปน อังกฤษโทมิยาสึ อาร์เซนอล โอ้โหโดมาอีกแล้วปะเนี่ย ทำไมเลดโดออกเยอะจังอะ โอ้ยโรนโดครับผมมาเฉยเลยโรนโด กดข้างนอกเลยแล้วกันไป ไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำ ขอไม่ซ้ำ อะไรอะอังกฤษเหรอ เท้าขวา เฮ้ยเอาอีกแล้วโอ้โห โอ้ยซานโช สวัสดีปาโมด้วยฮะซ้ำครับผมเป็นซานโชครับผมโอ้เราไปต่อหรือว่าเท่านี้ดีอะ ซานโช โหทำไงดีอะเหลือ3ตัว3ตัวล่าง เนี่ยเหลือแค่นี้ครับ เนี่ยเหลือแค่3ตัวนี้โทมิยาสึ อาดาม่ากาวีแค่นี้เลย เหลือแค่3ตัวนี้เลยครับ รอบนี้กาวีมาแน่พี่ ไปต่อกดเลยใช่ไหม ไปต่อนะอีกสักเท่าไหร่ดีพันทองไหม ขอไม่ซ้ำก่อนตัวนี้สเปนอังกฤษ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 สเปนสวยกาวีกาวี อู้อาเวป่ะ มันจะเป็นอาเวนะอู้ซ้ำ ซ้ำทุกคนตัวนี้แดนี่อาเวนะครับซ้ำนะครับ
หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เพจ Mutis Channel ด้วยนะครับ